ถ้าคุณถามผมนะว่าโน้ตบุ๊กฝั่ง Windows รุ่นไหนยี่ห้อไหนที่ใช้งานแล้วรู้สึกว่าลงตัวที่สุดนะครับ ผมคงจะหนีไม่พ้น Microsoft Surface Laptop นะ เพราะอะไรเพราะว่าคำแรกนะครับ Microsoft Microsoft นี่ก็คือผู้ผลิตนักพัฒนา Windows ใช่ไหม แล้วก็โน้ตบุ๊กตัวนี้ยี่ห้อ Microsoft นะครับ นั่นหมายความว่าเขาออกแบบมาให้ประสบการณ์ใช้งานเนี่ยจะลงตัวที่สุดเมื่อใช้กับ Windows เวอร์ชันล่าสุดนะครับ วันนี้ผมเอา Surface Laptop ห้า มารีวิวให้ดูกันนะครับ จุดเด่นหลักๆของตัวนี้เลยนะครับ ก็คือแน่นอนนะครับ ทุกจุดนะครับ เขาต้องเน้นประสบการณ์ใช้งานที่พรีเมียมตั้งแต่ความรู้สึกที่คุณสัมผัสครั้งแรกไปจนถึงการใช้งานจริงๆนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมใช้มาผมก็รู้สึกอย่างนั้นด้วย แต่มันก็จะมีข้อแม้อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือในเรื่องราคาและความคุ้มค่าต่อสเปคเนี่ย Microsoft Surface ไม่เคยเป็นโน้ตบุ๊กที่คุ้มค่าที่สุดนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะฮะ ตัวที่ผมได้มาเนี่ยเป็นเอ่อ Surface Laptop ห้า ขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ ราคาเริ่มต้นประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทฮะไล่ ห้าหมื่น กว่าบาทเนี่ยคุณได้อะไรรู้ไหมครับ คุณได้แรมแปดกิกนะครับ และคุณได้ ROM หรือว่า Storage แค่ สองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับ ด้วยงบประมาณระดับนี้ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นๆที่ไม่ใช่ Microsoft เนี่ยเขาก็ต้องให้ สิบหก แล้วปะหรือไม่ก็ให้แบบ storage ห้าร้อยสิบสอง แล้วโน้ตบุ๊กถูกกว่านี้ยังให้ ห้าร้อยสิบสอง มาเลยนะครับ อันนี้ผมถือว่าในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะตามหลังเจ้าอื่นๆอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ตัดสินกันในเรื่องสเปค เราตัดสินกันในเรื่องการใช้งานเนี่ยครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้ดีที่สุดดียังไง เดี๋ยวว่ากันฮะ อย่างแรกเลยนะครับ Microsoft เขาโฆษณาเสมอนะครับว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้ feeling การใช้งานงานประกอบต้องพรีเมียมนะครับ ซึ่งถ้าคุณเห็นแล้วคุณก็จะเห็นด้วยตามนั้นจริงๆนะครับโน้ตบุ๊กตัวนี้งานประกอบอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ทั้งเครื่องนะครับ เป็นอะไรที่บอกได้เลยนะครับว่าดูดีที่สุดในของฝั่ง Windows ละ ผมยังไม่เคยจับโน้ตบุ๊กตัวไหนที่ดูดีขนาดนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็งานประกอบแข็งแรงขนาดนี้มาก่อนนะครับ เทียบเท่าพวกเอ่อ MacBook ฝั่ง Apple นะครับ อันนี้ก็ดีพอๆกันเลยนะครับ ต่อมาการเปิดฝานะครับ มันต้องเปิดได้ด้วยนิ้วเดียวนะครับ อันนี้ Microsoft โฆษณานักหนาว่าน้ำหนักฝาพับของเขาเนี่ยทำมาได้ดีมากนะครับ ตัวนี้ก็ดีมากอย่างที่เขาว่าจริงๆนะครับเนี่ยคุณสามารถลากได้แบบ smooth มากๆนะครับ นิ้วเดียวจะเปิดเร็วเปิดช้ายังไง ตัวเครื่องด้านล่างก็ไม่ยกนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่ไม่สำคัญนะครับ แต่ถ้าคุณจับโน้ตบุ๊กพรีเมียมและคุณเปิดฝา คุณก็จะรู้ว่ามันแตกต่างกับโน้ตบุ๊กราคาถูกยังไงนะครับ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของน้ำหนักนะครับ น้ำหนักตัวของเขานะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กับเกือบ หนึ่งจุดหก กิโลกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ใช่ตัวที่น้ำหนักเบาอะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ ก็ไม่ได้หนักแต่ก็ไม่ได้เบานะครับ แต่ถ้าคุณมาจับตัวเครื่องจะรู้สึกว่ามันหนักกว่าที่คิดนิดนึง เพราะว่างานประกอบอะไรต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าแน่นมากๆฮะ ดีไซน์ตัวเครื่องโดยรวมนะครับ ถ้าคุณเห็น Microsoft Surface รุ่นอื่นเป็นยังไง รุ่นนี้มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็คือดีไซน์มันค่อนข้างเรียบ แล้วก็มีโลโก้ที่มันเป็น Windows อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ให้เอกลักษณ์ว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้เหมาะสมกับการใช้ Windows นะครับ texture ของเขาเนี่ยมันก็ดูหรูหรานะครับ แต่ว่าถ้ามือคุณมีเหงื่อหรือว่า มือแบบไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่เวลาจับแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างด่างๆนะครับและใช้ผ้าแห้งเช็ดจะไม่ค่อยออกต้องใช้ผ้าชุบน้ำหรือว่าใช้พวกสเปรย์ทำความสะอาดอะไรเช็ดจะดีกว่านะครับแต่ต้องเป็นสเปรย์ทำความสะอาดที่เป็นมิตรต่อพื้นผิวนะคุณไปใช้น้ำยาเช็ดกระจกอะไรอย่างนี้ผมไม่รับประกันนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับต่อมาฮะมีข้อติเล็กน้อยที่ผมเจอนะก็คือฝาพับเนี่ยมันพับได้สูงสุดแค่ประมาณนี้นะครับนั่นแปลว่าถ้าคุณชันเข่าเล่นเนี่ยคุณนั่งอย่างเงี้ยฮะมันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์คุณนะครับโดยเฉพาะโน้ตบุ๊กที่ขนาดมันไม่ได้ใหญ่แล้วก็น้ำหนักไม่ได้หนักมากเนี่ยบางคนอาจจะชันเข่าเล่นซึ่งตัวนี้จอพับไปได้ไม่สุดนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือจอเขาเป็นจอทัชสกรีนเนี่ยมันทัชสกรีนเลยนะครับถ้าคุณแบบพับลงไปได้สุดเนี่ยคุณก็จะมีโอกาสใช้งานด้านการเขียนอะไรที่มันแบบนิ่งกว่าตอนนี้นะครับอันนี้มันมันก็ทัชได้เขียนได้แต่ว่าด้วยความที่องศาจอเป็นประมาณนี้เลยรู้สึกแบบเก้ๆกังๆนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราหันมาดูจอด้านหน้ากันบ้างนะครับจอด้านหน้าตัวนี้นะครับก็บอกได้เลยนะครับว่าเป็นสเกลที่ผิดแปลกประหลาดกับชาวบ้านเขานะครับเพราะว่ามันเป็นจอที่เป็นสเกลสามต่อสองนะครับโน้ตบุ๊กทั่วไปเนี่ยมันเป็น สิบหกต่อเก้า นะครับแล้วก็อาจจะมีพวกพรีเมียมขึ้นมาหน่อยนะครับเป็น สิบหกต่อสิบ นะครับนั่นก็แปลว่าพื้นที่ด้านสูงจะมากกว่านะครับแต่ถ้าคุณต้องการโน้ตบุ๊กทำงานจริงๆที่เน้นพื้นที่ด้านสูงมากที่สุดเนี่ยครับแบบนี้เลยฮะสามต่อสองนะครับอันนี้คือจอสเกลแบบสามต่อสองนะฮะแล้วก็เป็น สิบห้า นิ้วนะครับเป็น สิบห้า เฉยๆนะไม่ใช่ สิบห้าจุดหก ไม่ใช่ สิบหก อะไรนะครับแต่เป็น สิบห้า นิ้วและ resolution มันก็จะแปลกๆด้วยนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองสี่เก้าหกคูณหนึ่งหกหกสี่ นะครับเพราะว่าสเกลที่มันไม่ปกติปกติมันอาจจะเป็นแบบ สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ สำหรับ สิบหกต่อสิบ ใช่ไหมตัวนี้มันก็ประหลาดนะครับเพราะว่าเป็น สามต่อสอง นะครับส่วนเทคโนโลยีอะไรต่างๆของตัวจอเขาเนี่ยก็บอกว่าโหมดโปรไฟล์ สี เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรองรับ Dolby Vision ไอ คิว นะครับ Multi Touch สิบ จุดความสว่างกี่นิตอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่จากที่ใช้งานมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันโอเคมากนะครับอย่างที่เห็นเลยเนี่ยไฟสตูถมแรงๆจอมันยังสามารถเอาชนะได้อยู่นะครับแม้ว่าเป็นจอกระจกก็ตามแต่ว่าการสะท้อนเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกมากมายขนาดนั้นไม่รู้เขาเคลือบอะไรมารู้สึกว่าการสะท้อนเนี่ยมันดูดีกว่าโน้ตบุ๊กที่เป็นจอด้านบางตัวด้วยซ้ำนะครับต่อมานะครับในเรื่องของ contrast นะฮะตัวนี้มันก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ต่อหนึ่งนะครับโดยรวมแล้วมันก็อาจจะไม่ใช่จอที่ดีที่สุดสำหรับเกรด production นะครับแต่สำหรับโน้ตบุ๊กมาตรฐานสายทำงานตัวนี้มันก็จัดว่าโอเคมากๆแล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ต้องขอชมเชยเลยนะครับก็คือระบบ Auto Brightness ของเขาหรือว่าการปรับแสงหน้าจออัตโนมัติเนี่ยครับรู้สึกว่าตัวนี้มันสามารถปรับได้ละเอียดและเหมาะสมกับการใช้งานจริงบ้างนะครับอย่างเช่นเวลาคุณแบบออกไปในที่ที่สว่างเนี่ยมันก็สามารถปรับขึ้นมาได้แบบคือคุณแทบไม่รู้สึกกับมันแบบฮะมาแบบเร็วมากนะครับแล้วก็เข้าที่มืดมันก็ดิมจอลงไปได้เร็วและเหมาะสมเช่นเดียวกันในขณะโน้ตบุ๊กบางตัวเนี่ยคุณต้องมาคอยเร่งแสงหรี่แสงนะครับแต่ตัวนี้ มันดีพอๆกับพวกมือถือหรือว่าแท็บเล็ตระดับบนๆเลยก็ว่าได้นะครับ นี่แหละฮะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำไมราคาเขาถึงสูงนะครับ กล้องด้านบนนะครับ อันนี้มันไม่ได้โฆษณามาว่าเป็นกล้องที่ดีอะไรนะ เพราะว่ามันเป็นกล้อง เจ็ดร้อยยี่สิบ พี มาตรฐานนะครับ คุณภาพของภาพ video conference ธรรมดานะครับ แต่ว่าเขารองรับเทคโนโลยี Windows Hello ก็คือเวลาคุณเปิดเครื่องเข้ามาแล้วเนี่ย มันสแกนหน้าคุณเข้าได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นฟีเจอร์ชูโรงของ Security จากทาง Microsoft เขาอยู่แล้ว ตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊ก Microsoft ก็ต้องรองรับเช่นเดียวกันนะครับ ลงมาด้านล่างนะครับ คุณจะเห็นว่าตัวจอเนี่ยมันก็เรียบนะ ไม่มีโลโก้ Microsoft หรือไม่ได้มีโลโก้ Windows Surface อะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วด้านนี้ถ้าคุณไปให้คนที่ไม่รู้เรื่องคอมดูเนี่ย คุณก็จะไม่รู้นะครับว่ามันคือโน้ตบุ๊กยี่ห้ออะไรนะครับ อีกอย่างที่ผมชอบมากสำหรับ Product ของ Microsoft เนี่ยก็คือเขาเน้นความพรีเมียมตรงที่ไม่มีสติกเกอร์อะไรเลยนะครับ ปกติผมพูดเสมอใช่ไหมเวลารีวิวโน้ตบุ๊กที่มันค่อนข้างหรูหรา ค่อนข้างพรีเมียมเนี่ย คุณมาทำเสียเพราะว่าสติกเกอร์โฆษณา จะ warranty จะ Intel จะ Microsoft Office จะอะไรต่างๆ นานาเต็มไปหมดเนี่ยครับ แต่เครื่องนี้แม้กระทั่งเขาเป็น Microsoft เองเขายังไม่แปะโลโก้ Microsoft Windows ไม่แปะ Microsoft Office เลยทั้งที่มันก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ และที่สำคัญนะครับ เป็นโน้ตบุ๊กในมาตรฐาน Intel Evo ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ก็คือพูดง่ายๆว่ามีมาให้ครบทุกอย่างครับ โดยที่ไม่ต้องโฆษณาอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าความสุดนั้นไปอยู่ในเรื่องของราคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูตรงบริเวณนี้นะครับ อันนี้จะเห็นว่ามี texture ที่เป็นสีแตกต่างกับตัว body นิดนึงนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันคืออะไร จะเป็นเพราะว่าในเรื่องของความสวยงามไม่ให้ตัวเครื่องเรียบจนเกินไปหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ และต่อมานะครับแผงคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดอันนี้ก็ไม่ใช่ full size นะครับ แต่เป็นคีย์บอร์ดแบบเออขนาดมาตรฐานโน้ตบุ๊กนะครับทำให้การพิมพ์งานเนี่ยผมว่า posture เนี่ยมันออกมาดีที่สุดแล้วนะครับ ดียังไงนะครับ ก็คือเวลาคุณพิมพ์เนี่ยมันไม่มีการเอียงซ้ายเหมือนโน้ตบุ๊กที่มี numpad นะครับ แล้วก็ขนาดของปุ่มระยะห่างของมันเนี่ยมันสามารถทำได้ดีนะครับ ด้วยความโน้ตบุ๊กของเขาเนี่ยเป็นขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ แต่ว่าใช้คีย์บอร์ดแบบเดียวกับพวกโน้ตบุ๊ก สิบสาม ไง ก็เลยสามารถจัดวางอะไรต่างๆ ได้แบบตามที่เขาต้องการตาม posture ของมือเรามากที่สุดนะครับ ฟอนต์อะไรต่างๆก็โอเคนะครับ ฟอนต์ไทยคม ฟอนต์อังกฤษคม แสงลอดผ่านได้ดีนะครับ แต่ feeling การใช้งานจะรู้สึกว่ามันแบบแอบ mushy ไปนิดนึง ก็คือแปลว่าคุณกดเนี่ยคุณต้องออกแรงสักหน่อยนะครับ และมันก็ไม่ได้มี tactile response ดีดกลับอะไรตามที่แบบสะใจเหมือนพวกแบบคีย์บอร์ดสำหรับพิมพ์งานนะครับ ตัวนี้ผมว่า feeling การพิมพ์มันยังไม่ค่อยฟินนะครับ เมื่อเทียบกับราคา แต่ถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่อง feeling การพิมพ์หรือว่าคุณอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้ ผมแนะนำว่าไปลองดูตัวจริงนะครับ ปุ่ม power เนี่ยฮะมันจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ก็คือมันจะอยู่ข้างๆปุ่ม delete และคือน้ำหนักการกดอะไรต่างๆ มันจะเหมือนกับปุ่มอื่นๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณกดเนี่ยมันมีโอกาสลั่นทำให้เครื่องมันเข้าโหมด sleep หรือว่าดับแบบนี้ได้นะครับ แต่คุณก็สามารถแก้ปัญหาด้วยการ disable มันได้เช่นเดียวกัน เพียงแค่ผมคิดว่าเออโน้ตบุ๊ก Microsoft เนี่ยเขาน่าจะแบบเออมีฟีเจอร์อะไรที่มันดีกว่านี้สักหน่อยนะ อย่างเช่นการ implement power ไปแบบการเปิดฝาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่ผมชอบแบบนั้นมากกว่านะครับ เหมือนของฝั่ง MacBook อะไรอย่างนี้นะฮะ ส่วนด้านล่างนะครับ trackpad ครับ Trackpad ตัวนี้ดีนะครับ ดีที่สุดในโน้ตบุ๊กฝั่ง Windows จากที่เคยลองมานะครับ อันอาจจะไม่ได้มี tactile response อะไรเหมือนไอตัว Surface Studio Laptop อะไรของเขานะครับ แต่ตัวนี้มันก็เรียกได้ว่าเป็น trackpad วัสดุที่เป็นกระจก แล้วก็ลื่นมากๆ คุณลากยังไงมันก็ไม่มีติดไม่มีขัดแน่นอนนะครับ แล้วก็กดตรงไหนคุณก็สามารถใช้นิ้วเดียวกดได้หมดนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมาใช้ชี้ลากโป้งกดเหมือนไอ้พวกโน้ตบุ๊กราคาประหยัดแต่อย่างใดนะครับ เอาเป็นว่าตัวนี้ผมว่าเป็นรองแค่อย่างเดียวก็คือของฝั่ง Apple ที่มันเป็น Force Touch เท่านั้น แต่ว่าอันนี้ก็เรียกได้ว่าใกล้เคียงแหละ เพียงแค่ feeling การตอบสนอง tactile มันอาจจะยังไม่ดีกว่าค่ายผลไม้เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบเครื่องกันบ้างฮะ ข้างเครื่องนะครับก็จะเห็นว่ามันก็มีพอร์ต ยู เอส บี Type A อยู่ หนึ่ง ช่องนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็น สามจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ต่อมานะฮะก็จะเห็นว่ามันมี ยู เอส บี Type C นะครับ ซึ่งอันนี้เป็น Thunderbolt สี่ นะครับ หมายความว่าก็เป็น full feature นะครับ มันก็มีทั้ง Display Port Output นะครับ แล้วก็มีในส่วนของการชาร์จ Power Delivery ให้มาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่อันนี้คุณต้องไปหาซื้อที่ชาร์จเองนะ เพราะที่ชาร์จเดิมของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ Power Delivery แต่อย่างใดนะครับ แต่ก็บอกไว้เฉยๆว่ามันรองรับนะครับ ก็ตามนั้นนะฮะ ตามราคา ต่อมานะครับก็จะเห็นว่ามีช่อง สามจุดห้า นะครับ หูฟังไมโครโฟนนะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับ อันนี้เรียกว่าช่อง Microsoft Surface Connect นะครับ ก็พูดง่ายๆ หน้าตามันจะเหมือนช่องใส่ เอส ดี card แต่จริงๆ แล้วมันไม่ใช่ใส่ เอส ดี card นะครับ เพราะว่าถ้าคุณเอา เอส ดี card มาใส่เนี่ยมันยัดไม่ลง มันคล้ายๆกันถ้าดูผ่านๆ แต่ว่าขนาดจริงๆแล้วไม่เท่ากันนะครับ Surface Connect คืออะไร ก็คือเป็นช่องแบบแบบเรียกว่าไงครอบจักรวาลของ Surface เขานะครับ ถ้าคุณจะต่อ Accessory อะไรเพิ่มเติมเนี่ย คุณก็เสียบเข้าช่องนี้นะครับ แล้วก็ที่ชาร์จเดิมๆของเขาเนี่ยให้มาก็เป็นที่ชาร์จที่เสียบเข้าช่องนี้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งวิธีการเสียบเนี่ยคุณจะเสียบฝั่งไหนก็ได้นะครับ อย่างที่เห็นนี้เลยนะฮะ โดยที่มันเป็นที่ชาร์จแบบแม่เหล็กด้วยนะครับ นั่นแปลว่าคุณเนี่ยเอามาวางใกล้ๆ มันก็จะดูดและชาร์จเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น feeling ของไอหัว ดี ซี Charger ที่ผมรู้สึกว่าใช้งานแล้วดีที่สุดนะครับ ดีตรงที่แบบแบบมันลื่นจริงๆอ่ะ คุณปล่อยเข้าไปแล้วมันเข้าเลย แล้วเวลาโดนลากเนี่ย โดนปัดเนี่ย มันก็ไม่ต้องกลัวโน้ตบุ๊กจะไหลตกมาด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กนะครับ อันนี้ถือว่าดีนะครับ แต่ก็แน่นอนนะครับ ยังไม่ใช่ ยู เอส บี ซี แต่ถ้าคุณอยากได้ ยู เอส บี ซี มันก็มีช่องมาให้ เพียงแค่คุณต้องไปหาซื้อที่ชาร์จแยกเข้ามาเองเท่านั้นฮะ ส่วนเรื่องลำโพงเนี่ยครับ ตัวนี้ผมงงนะว่ามันอยู่ไหนนะครับ มันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านข้างก็ไม่มี ด้านหน้าก็ไม่มีนะครับ แต่ว่าจากที่ลองฟังเนี่ย เสียงเนี่ยมันออกมาจากโซนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมเดานะว่ามันออกมาจากใต้บริเวณคีย์บอร์ดนะครับ อันนี้แค่เดาเฉยๆนะ แต่ก็คุณภาพเสียงเนี่ยดีนะครับ เป็นดีเกือบที่สุดในโน้ตบุ๊กที่ผมเคยได้ยินมาเลยนะครับ ในที่นี้หมายความว่ายังไง เสียงชัดและเคลียร์นะครับ มันไม่ได้เพราะแบบกุ้งกิ้งแบบ audiophile นะครับ แต่ว่าเสียงเขาเนี่ยใช้คำว่าชัด เพราะว่าเวลาคุณฟังเสียงพูดเนี่ย มันมีเนื้อแบบอะไรที่น่าฟังนะครับ แล้วก็เวลาคุณเร่งแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันอยู่ในระดับที่ ฟังแล้วเหมาะสมแล้วครับ มันไม่ต้องไปเร่งเค้น ห้าสิบ หกสิบ ขึ้นเหมือนโน้ตบุ๊กทั่วๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องเสียงจัดว่าดีนะครับ แต่ถ้าคุณเร่งไปที่ร้อยเป็นยังไงนะครับ ก็ยังดีอยู่นะครับ มันสามารถดังให้คุณเต็มห้องได้โดยที่ไม่มีความเครียดของเสียงเลยแม้แต่น้อยครับ เอาเป็นว่าฟังเพลงเพราะไหมก็คงไม่ได้เพราะนะครับ ดูหนังดีไหมก็คงไม่ได้ดีนะครับ เพราะว่าโทนเสียงเนี่ยมันมาแบบแบนๆนะครับ แต่ว่าบอกได้เลยว่าเสียงมีพลังและก็ไม่เครียดเลย ทีนี้เรามาดูสเปคกันบ้างดีกว่านะครับ ที่ผมบอกไปตอนแรกว่าราคากับสเปคเนี่ยมันอาจจะไม่ได้คุ้มค่าเท่ายี่ห้ออื่นนะครับ เป็นยังไง ตัวนี้นะครับเป็น Intel Core ไอ เซเว่น หนึ่งสองห้าห้า ยู นะครับ ถามว่าแรงไหม มันก็แรงนะครับ ตามสไตล์ Gen สิบสอง นะครับ แต่มันก็คงจะไม่ได้เท่ารหัส H อะไรอย่างนี้ที่ค่า ที ดี พี มันมากกว่านะครับ ตัวนี้มี สอง Performance Core และก็ แปด Efficient Core นะครับ ในขณะที่ Thread เนี่ยอยู่ที่ สิบสอง Thread นะครับ ต้องชมกันนิดนึงนะครับว่าโปรไฟล์ในการจัดการความร้อนของเขาเนี่ยถือว่าทำมาได้ดีนะครับ พัดลมไม่ได้เสียงดังจนเกินไปนะครับ ก็คือมันก็แบบบางๆเลยอ่ะแทบจะไม่รู้สึกเลยก็ได้นะครับในช่วง full load แล้วก็ต่อมานะครับการคุมอุณหภูมิเนี่ยมันไม่ได้ถึงขั้น thermal throttle นะครับแต่ก็ boost clock อาจจะวิ่งไม่ได้สูงสุดตลอดเวลานะครับเอาเป็นว่าเขาจูนโปรไฟล์มาเหมาะสมกับการใช้งาน balance หมดเลยนะครับทั้งในเรื่องของเสียงนะครับที่ไม่ได้ดังมากนะครับและเรื่องอุณหภูมิที่สามารถคุมอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นมีความเร็วที่มากกว่าโน้ตบุ๊กทั่วๆไปแต่อย่างใด เพราะว่ามันเป็นรหัส U แค่ สิบห้า วัตต์อะจะว่าไปอย่างนั้นก็ได้นะครับส่วน Memory นะครับตัวที่ผมได้มาเนี่ยเป็นแปดกิกนะครับ ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ ซึ่งคุณก็สามารถเลือกตัวที่เป็น สิบหกกิกก็ได้นะครับ แต่คุณก็ต้องมาเลือกต้องมา customize วันที่คุณซื้อนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ออกแบบมาให้คุณถอดอัปเกรดแต่อย่างใดนะครับ จะอัปเกรดก็ได้แค่ไอตัว เอส เอส ดี ซึ่งคุณก็อาจจะถอดยากสักนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันก็ดูเหมือนไม่ได้ออกแบบมาให้ถอดเช่นเดียวกัน แต่ผมแนะนำว่าจะเอาสเปคไหนคุณก็ซื้ออย่างนั้นตั้งแต่แรกเพียงแค่ราคามันอาจแตกต่างกันสักหน่อยนะครับ จาก ห้าหมื่น บวกมาเป็น หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เกือบเกือบ เจ็ดหมื่น เลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่คุณต้องตัดสินใจนะว่าถ้าคุณจะเอาสเปคดีๆจริงๆเนี่ยคุณก็อาจจะต้องยอมจ่ายแพงนะครับ เดี๋ยวต่อมาฮะเรามาดูในส่วนของชิปกราฟิกบ้างนะครับ ชิปกราฟิกตัวนี้นะครับมันก็เป็น Intel Iris เอ็กซ์ อี อะครับก็ตามสไตล์ของ on ซี พี ยู ตัวบนๆของทาง Intel เขานะครับแน่นอนว่ามันไม่ใช่โน้ตบุ๊กเล่นเกมนะฮะตัวนี้แต่คุณก็สามารถเอา external graphic เนี่ยมาเสียบเข้าช่อง Thunderbolt แล้วก็เล่นเกมได้อยู่ดีนะครับเพียงแค่ยุคสมัยนี้ผมอาจจะไม่ได้แนะนำไอ้พวกนั้นเท่าไหร่เพราะว่ามันก็รอไอ้แพลตฟอร์ม Cloud Gaming ทั้งหลายจะดีกว่านะทีนี้คุณจะเอาโน้ตบุ๊กสเปคประมาณไหนไปเล่นเกมก็สามารถทำได้เลยนะครับถ้า Cloud Gaming มาและมันถูกกว่า external graphic ด้วยอย่างแน่นอน ส่วนชิป Networking นะครับหรือว่าชิป Wi-Fi ของเขานะครับตัวนี้เป็น Wi-Fi หก นะครับ Intel เอ เอ็กซ์ สองศูนย์หนึ่ง นะครับไม่ใช่ หก อี นะเพราะฉะนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นโน้ตบุ๊กระดับนี้นะครับก็อาจจะต้องให้ หก อี มาจะดีกว่านี้นะเพราะว่าถ้าซื้อแบบนี้คงจะใช้ยาวๆไปถึงยุค หก อี นะครับเพียงแค่เหมือนเขายังอยู่ในปัจจุบันเป็น Wi-Fi หก ธรรมดา หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์อยู่นะครับก็น่าเสียดายนะแต่ถามว่าปัจจุบันถ้าคุณซื้อมาแล้วคุณได้ใช้ หก อี ไหมคุณก็คงไม่ได้ใช้หรอกครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีเลยนะครับ Wi-Fi หก อี ในประเทศไทยอะ Storage บ้างนะครับ ตัวที่ผมได้มาเนี่ยเป็นขนาด สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ซึ่ง format ลง Windows แล้วเหลือประมาณ สองร้ ร้อยสามสิบหก นะครับ ความเร็วทำได้ประมาณ สามจุดสี่ กิกะไบต์ในส่วนของค่า read แล้วก็ประมาณ หนึ่งจุดหก กิกะไบต์ในส่วนของค่า write นะครับ ก็ยังไม่ได้แรงสมราคาอยู่ดีนะครับ แถมขนาดก็จัดว่าเล็กมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อะไรเนี่ยตรงนี้ปกติโน้ตบุ๊กในราคาแบบนี้อาจจะต้องเห็น หนึ่ง เทหรือว่า ห้าร้อยสิบสอง เป็นอย่างต่ำ แล้วก็ความเร็วน่าจะต้องเป็นมาตรฐานแบบ พี ซี ไอ สี่ แบบเต็มๆตัว อย่างเช่นในพวก เจ็ด กิกะไบต์ต่อวินาทีอะไรอย่างนั้นมากกว่านะครับ อันนี้เรียกได้ว่าน่าเสียดายเลยครับ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ เอาจริงเลยนะครับ จากที่ผมจับโน้ตบุ๊กมาเนี่ย ผมบอกกันเลยว่าฝั่ง Windows ตัวนี้ลงตัวที่สุดแล้วนะครับ งานประกอบดีที่สุดนะครับ ไม่มีคีย์บอร์ด Flex อะไรเวลาคุณกดเนี่ย แล้วก็การใช้งานเนี่ย Touchpad เนี่ยดีมากลื่นมากนะครับ ตัวจอเป็น Gorilla Glass มีการแบบตัดรอยนิ้วมือ รอยแสงสะท้อนอะไรต่างๆ ได้ดีมากด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างที่เขาออกมาเนี่ย มันออกแบบมาให้ใช้งานได้จริงและก็ดีทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่ามันก็มาติดอยู่เรื่องเดิมนะครับ เรื่องราคานะครับ อันนี้คุณจะยอมจ่ายหรือเปล่านะครับ เพราะว่าในเรื่องประสบการณ์ใช้งานของเขาเนี่ย คุณอาจจะดูรีวิวแล้วไม่เข้าใจนะครับ ถ้าคุณเชื่อผมนะครับ ผมคิดว่าถ้าคุณอยากได้โน้ตบุ๊กที่ดีๆสักตัวหนึ่งเนี่ย มันก็คุ้มนะครับ แต่ถ้าคุณซีเรียสเรื่องสเปคอะไรต่างๆเนี่ย มันไม่คุ้มเลยนะครับ มันมีโน้ตบุ๊กของค่ายอื่นๆที่เป็นแบบ Windows เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็สเปคจะแรงกว่านี้แบบเยอะเลยนะครับ ทั้ง แรม สิบหก เอส เอส ดี ตัวนี้ ห้าหมื่น ให้มาแค่สองร้อยห้าสิบหก นะครับ จัดว่าน้อยแบบนี่มันปี สองพันยี่สิบสาม มันไม่ควรนะครับ โน้ตบุ๊ก entry level ยังให้มามากกว่านี้เลยด้วยซ้ำนะครับ บางยี่ห้อหมื่นกว่าบาทเนี่ยให้ ห้าร้อยสิบสอง มาแล้ว อันนี้ ห้าหมื่น ให้มาแค่ สองร้อยห้าสิบหก คุณเอาไปทำอะไรเนี่ย แค่ลงโปรแกรมอะไรต่างๆ มันก็เต็มแล้ว คงจะต้องเน้นการทำงานผ่านคลาวด์เป็นหลักนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับ ก็แน่นอนนะครับ ไม่มีโน้ตบุ๊กตัวไหนที่ผมจับมาในฝั่ง Windows นะ ที่ให้ประสบการณ์ใช้งานดีเท่านี้มาก่อน คุณต้องตัดสินใจเองแล้วครับว่าคุณสนใจข้อไหนมากกว่ากัน